ตำแหน่งไหนใกล้คู่ต่อสู้มากสุดตำแหน่งนั้นแหละเป็นคนแย่งบอลก่อน อีกตำแหน่งหนึ่งเราก็ดูตัวประกบของอีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหนเราก็เอาตัวประกบเราไม่ต้องเข้าไปแย่งกับเพื่อนเพราะเพื่อนมีตำแหน่งหน้าที่แย่งตรงนั้นแล้ว ดู สมมุติเนี่ย สมมุติบอลคู่ต่อสู้สีแดงดูคู่ต่อสู้นะ คู่ต่อสู้สีแดงเลี้ยงมาอยู่ กับคนนี้สองคนนี้มาอยู่ใกล้สองคนนี้ ไอ้สามคนนี้จะมาแบบนี้ไหมเนี่ยอะมาแบบนี้ไหม
ไม่
ไม่เอานะวันนี้ไม่เอาแบบนั้นนะ โอเคเปล่า วันนี้ไม่เอาแบบนั้น
หนูสีอิงสีแดงไม่คนเดียว
คน คนที่เหลือตรงนี้ทำอะไรที่ไม่ได้ไล่บอลเนี่ยคนที่เหลือตรงนี้ทำอะไร
พยายามปิดทางบอล
นะ
จากทางบอล
ทางบอลเพราะมีคู่ต่อสู้อีกหลายคนเลย ใช่เปล่าแล้วก็คนที่เหลือหน้าที่ก็คือปิดคู่ต่อสู้คนที่เหลือ ใครอยู่ใกล้บอลค่อยเข้าหาบอล ตำแหน่งไหนอยู่ใกล้บอลเข้าหาบอล ใครตำ